ความว่างไร้อัตตา คลิปนี้เป็นความรู้ที่มาจากเต้าเต๋อจิง และมีเนื้อหาต่อจากคลิปที่แล้วค่ะ คลิปที่แล้วเราอธิบายการประคองความเป็นหนึ่งไปแล้ว และเนื่องจากหนึ่งคือสภาวะก่อนก่อกำเนิดฟ้าดินและสรรพสิ่ง ผู้เขียนจึงอธิบายต้นกำเนิดสรรพสิ่งก่อน โดยทิ้งท้ายคลิปไว้ว่า ผู้ที่สามารถประคองความเป็นหนึ่งได้ จะต้องดำรงตนอยู่ในความไร้ ก็คือสภาวะของเต้าเต๋อที่ไร้รูป ไร้เสียง ไร้ตัวตน หรือเรียกง่ายๆก็คือไร้อัตตา ท่านเหลาจื่ออธิบายว่า เมื่อไร้อัตตาจึงรองรับทุกสิ่งไว้ได้ เช่นว่า ผู้คนล้วนพึงใจในชัยชนะ และมิอาจยอมรับความพ่ายแพ้ได้ แต่อริยปราชญ์กลับยอมรับความพ่ายแพ้ไว้แก่ตน นี่ก็เพราะไร้อัตตา อริยปราชญ์ไม่แข่งแย่งชิงดีกับใคร นี่ก็เพราะไร้อัตตา อริยกษัตริย์ไม่มีใจเพื่อตัวเอง มีแต่เอาใจผู้คนมาใส่ในใจตน นี่ก็เพราะไร้อัตตา การแข่งแย่งชิงดี พูดจาโอ้อวดบารมีตน จึงไม่ใช่ธรรมชาติของผู้เปี่ยมด้วยคุณธรรมบารมีธรรม ฉะนั้น ผู้ที่รู้ว่าอะไรคือชัยชนะ แต่กลับยอมรับความพ่ายแพ้ไว้ได้ จึงเป็นเนื้อนาบุญของโลก อันที่จริงก็ไม่ต่างจากคำสอนของพระพุทธองค์ในวัชรปรัชญาปารมิตาสูตรว่า อิงอูสัวจู้ เอ๋อเซิงฉีซิน พึงกำหนดจิตที่ความไร้ จึงไม่เกิดจิตใด การกำหนดจิตที่ความไร้ ก็คือไร้รูป ไร้อัตตาตัวตน ไม่ติดยึดว่าขันธ์ห้า อายตนะหก ผัสสะหก วิญญาณหก คือรูปตัวตนของตน จึงไม่เกิดจิตใดตอบโต้ เกิดเป็นรากฐานการปฏิบัติบำเพ็ญของพระโพธิสัตว์ คือปารมิตาหก ผู้ที่ปฏิบัติได้จึงเป็นเนื้อนาบุญแห่งโลก นี่คืออริยบุคคลแต่ละท่าน ก็มีอัจฉริยภาพในการอธิบายธรรมอันไร้รูป ด้วยรูปแบบสำนวนและวิธีการที่ต่างกัน แต่ก็ชี้ไปที่สิ่งเดียวกัน คือธรรมญาณอันไร้รูป ท่านลองจินตนาการดูว่า หากตัวท่านมีหน้าที่ชี้ไปที่เก้าอี้ตัวหนึ่ง แล้วอธิบายลักษณะของเก้าอี้ตัวนั้นให้ผู้อื่นฟัง ท่านอาจจะอธิบายได้เป็นฉากๆ เช่น เก้าอี้สีนี้นะ ความสูงเท่านี้นะ พิเศษสุด เก้าอี้ตัวนี้มี5ขา แต่ถ้าหากว่าท่านมีหน้าที่ชี้ไปที่ธรรมญาณอันไร้รูป แล้วอธิบายลักษณะของความไร้นั้นให้ผู้อื่นฟัง ท่านจะมีวิธีการอธิบายอย่างไร นั่นแหละคืออัจฉริยภาพที่ผู้เขียนมองเห็นในความเป็นอริยบุคคลของผู้นำแต่ละศาสนา แต่ก่อนจะไปฟังคำอธิบายความไร้รูปไร้อัตตาตัวตนในแบบของท่านเหลาจื่อ อย่าลืมส่งเสริมผู้เขียนด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ผู้เขียนด้วยเพื่อเสริมสร้างพลังดีๆให้หมุนเวียน ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ ท่านเหลาจื่ออธิบายถึงต้าเต้า มหาธรรม ไว้ว่า ด้วยเหตุที่ไม่รู้ว่าจะเรียกสิ่งที่ให้กำเนิดฟ้าดินและสรรพสิ่งนี้ว่าอะไร ก็เลยตั้งชื่อว่าเต้า แปลว่าธรรมะ แล้วก็อธิบายลักษณะของเต้า ว่าต้า แปลว่ายิ่งใหญ่ แล้วอธิบายความยิ่งใหญ่นี้ว่า สิ่งทั้งหลายที่ก่อกำเนิดขึ้นเป็นความมี เรียกว่าเสี่ยว แปลว่าเล็ก หมายถึงสิ่งเล็กๆแต่ละชิ้นแต่ละอัน ไม่ว่าจะเป็นหนอน พยาธิ เชื้อโรค ก้อนหิน ดิน ทราย ไปจนกระทั่งสิ่งที่ล้ำเลิศประเสริฐสุดในปฐพี ก็คือมนุษย์ ก็นับว่าเป็นเพียงสิ่งเล็กๆที่ก่อกำเนิดขึ้นในท่ามกลางผืนฟ้าและแผ่นดิน ต่อเมื่อสิ่งทั้งหลายกลับคืนสู่ความว่าง จึงเรียกว่าต้า แปลว่ายิ่งใหญ่ ความว่างก็คืออากาศธาตุที่ซอกซอนอยู่ในทุกสรรพสิ่ง ปกคลุมทั่วทุกสารทิศ นั่นแหละคือต้าเต้า มหาธรรม ทั้งให้คำจำกัดความไว้ว่า มหา ก็คือไร้ขอบเขต ไร้ขอบเขต ก็คือไม่มีที่สิ้นสุด ไม่มีที่สิ้นสุด ก็คือการกลับฟื้น ความยิ่งใหญ่ของมหาธรรมจึงเกิดจากความว่างไร้อัตตาตัวตน การกลับฟื้นจึงต้องเริ่มจากการขจัดอัตตาตัวตน ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นความมี มีก็คือไม่มี เพราะจิตไม่ได้ติดยึดไว้ จึงต้องเรียนอย่างอริยปราชญ์ที่ทำสิ่งใดก็ไม่ติดยึดในสิ่งนั้น อริยปราชญ์ดำรงตนอยู่ในความล้ำลึกของเต้าเต๋อ ก็คือมองแต่ไม่อาจเห็น คือไร้รูป ฟังแต่ไม่อาจได้ยิน คือไร้เสียง แสวงหาแต่ไม่อาจได้รับ คือไร้ตัวตน ในความยิ่งใหญ่อันหมายถึงความว่างไร้อัตตาของเต้าเต๋อนี้ ท่านเหลาจื่ออธิบายไว้ว่า สิ่งที่ก่อรูปกำเนิดร่างเป็นความมี ก็คือดอกผล ความว่างก็คือคุณประโยชน์ใช้สอย นี่คือการสอนให้พวกเรานำเต้าเต๋อที่มีอยู่ในตัวเองออกมาใช้ ใช้ยังไงล่ะ ใช้ทำอะไร เหมือนการปั้นดินเหนียวขึ้นเป็นภาชนะ รูปร่างของภาชนะที่ก่อกำเนิดขึ้น ก็คือดอกผล ความว่างของภาชนะก็คือคุณประโยชน์ใช้สอย อริยปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ ดำรงตนอยู่ในความว่างไร้อัตตา ก็เหมือนภาชนะที่ว่าง จึงมีจิตที่กว้างใหญ่ดั่งฟ้าดิน ที่รองรับทุกอย่างได้ด้วยไม่แบ่งแยกดีชั่ว จึงสามารถแบกรับภาระหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ ที่ฟ้ามอบหมายให้ได้ นอกจากนี้ยังอธิบายขยายความในความไร้อัตตาตัวตนอีกว่า อะไรที่เรียกว่าอัตตา โดยยกตัวอย่างว่า ก็เช่นคนทั่วไป เมื่อเกิดเรื่องน่าอดสูย่อมนำความเสียหายมาสู่ตน อะไรคือน่าอดสูเล่า ก็สิ่งถัดมาคือความน่าชื่นชม เมื่อได้รับความชื่นชมก็อยู่ไม่สุข เมื่อไม่ได้รับความชื่นชมก็อยู่ไม่สุข นี่แหละที่เรียกว่าน่าอดสู แล้วอะไรที่เรียกว่านำความเสียหายมาสู่ตนเล่า ก็เพราะยังมีตนจึงมีความเสียหายมาสู่ตนได้ ก็เพราะยึดว่ากายนี้คือตัวตนของตน ถ้าหากไม่ยึดว่ากายนี้คือตนแล้ว จะมีความน่าอดสูและความเสียหายมาสู่ตนได้อย่างไร ต้องเรียนอย่างอริยปราชญ์ที่ไร้อัตตาตัวตน จึงหล่อหลอมตนกับโลกเป็นหนึ่ง คุณค่าของโลกก็คือคุณค่าของตน เมื่อเกิดก็มิใช่เพื่อตน เมื่ออยู่ก็มิใช่เพื่อตน เมื่อตายก็มิใช่เพื่อตน อริยปราชญ์จึงรักโลกเสมือนรักตน ฉะนั้นผู้ที่เห็นคุณค่าของโลกเสมือนเห็นคุณค่าของตน ตนก็ยิ่งใหญ่เท่าเทียมกับโลก ผู้ที่รักโลกเสมือนรักตน ย่อมปกครองดูแลโลกได้ ในความลุ่มลึกของท่านเหลาจื่อจึงอธิบายไว้ว่า อริยปราชญ์คือผู้รู้จักตนแต่กลับมองไม่เห็นตน รักตนแต่กลับไม่เห็นคุณค่าของตน นี่ก็เป็นเพราะไร้อัตตาตัวตน ฉะนั้นอริยปราชญ์ยิ่งเห็นคุณค่าในตนเท่าใด ก็ยิ่งเห็นคุณค่าของผู้อื่นเท่านั้น ยิ่งรักตนเท่าใด ก็ยิ่งรักผู้อื่นเท่านั้น รู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรา อริยปราชญ์จึงเป็นผู้อุทิศเพื่อชาวประชา อันที่จริงประโยคนี้ก็คือความหมายเดียวกับที่พระพุทธองค์ทรงสอนพระโพธิสัตว์ทั้งปวงว่า โพธิสัตว์คือผู้ยังประโยชน์แก่สรรพสัตว์ อุทิศเพื่อประชา เมื่ออริยปราชญ์คือผู้ยิ่งใหญ่ที่ดำรงตนอยู่ในความว่างไร้อัตตา อริยปราชญ์จึงได้รับมอบหมายจากฟ้าให้ดูแลประชาชนใต้หล้าแทนฟ้าเบื้องบน เรียกว่าอริยกษัตริย์ ท่านเหลาจื่อจึงกล่าวว่า กษัตริย์เมื่อได้รับความเป็นหนึ่งจึงเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในท่ามกลางฟ้าดิน จึงมีความยิ่งใหญ่4ประการ และกษัตริย์คือหนึ่งในนั้น ประการแรก มหาธรรมยิ่งใหญ่ด้วยไร้อัตตา ประการที่สอง ฟ้ายิ่งใหญ่ด้วยไร้อัตตา ประการที่สาม พระสุธายิ่งใหญ่ด้วยไร้อัตตา ประการที่สี่ กษัตริย์ก็คือผู้ยิ่งใหญ่ด้วยไร้อัตตา ด้วยเหตุที่กษัตริย์คือผู้ยิ่งใหญ่ในท่ามกลางฟ้าดิน เต้าเต๋อจึงสอนเรื่องการปกครองบ้านเมือง โดยมีรายละเอียดประกอบมากมาย ตั้งแต่การประคองความเป็นหนึ่ง ความไร้อัตตา พลังกลมกลืน พลังความเข้มแข็ง คุณค่าของชีวิต การปกครองโดยไม่ปกครอง การกระทำโดยไม่กระทำ สอนโดยไม่เอ่ยวาจา คุณธรรมของผู้นำ ความพอเพียง ความรู้คือรากเหง้าของปัญหาในสังคม และเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น คุณธรรม5 ซึ่งคือเมล็ดพันธุ์ที่ทำให้บ้านเมืองเติบโตแข็งแรงเป็นปึกแผ่น และแม้แต่ผลจากการปกครองของทรราชและอื่นๆอีกมากมายที่ผู้เขียนเองก็อาจจะอธิบายได้ไม่หมด ทุกหัวข้อล้วนมีรากฐานมาจากความยิ่งใหญ่ของมหาธรรม อันหมายถึงความไร้อัตตาตัวตนทั้งสิ้น ในเซตนี้ผู้เขียนก็จัดทำคลิปให้สั้นที่สุดเท่าที่จะทำได้เนาะ คลิปหนึ่งก็จะไม่ให้เกินประมาณ 10 นาที สำหรับคลิปนี้ก็ได้อธิบายความว่างไร้อัตตาไปแล้ว คลิปหน้าเราจะมาคุยกันเรื่องพลังกลมกลืน พลังความเข้มแข็ง ที่ทำให้อริยบุคคลสามารถแบกรับภาระหน้าที่อันยิ่งใหญ่ที่ฟ้ามอบหมายให้ได้ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ